เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในเกม Eastward กันใน part ที่ 5 แล้วนะครับ โอ้โห part ที่แล้วนี่ หนักหน่วงเหลือเกินเล่นอย่างแบบยาวๆ จนลืมตัดจนต้องมาแบ่ง part ทีหลังเลยนะ คราวนี้นะครับเรา ก็คือเหมือนกับว่าจอนป่วย เราก็ต้องไปหายามาให้จอน ถูกต้องไหม คนนี้คือใคร บล็อกจอนเขาปลอดภัยดีไหมอ่ะ ผมกังวล ไปหมดเลยอ่ะ เฮ้ยคนนี้เขาเป็นอะไรกับจอนวะ แต่ตอนนั้นเขาบอกว่าเขารู้จักจอนนะ เหมือนจะเป็นเพื่อนเก่ากันหรือเปล่า ฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ นี่เธอเนี่ย เอาแต่ปัญหามาให้จอนเลยล้วนๆเลยนะ มนุษย์ป้าคนนี้ คือเราต้องไปทำอะไรนะลืม บุคุต้า อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ต้องไปที่บาร์ at the bar to talk กับโบกุต้า เอาละอ้าวโบกุต้าไปไหนอ่ะ อ้าวสวัสดี ยังไงล่ะหนูน้อย อะไรวะโบกุต้า already fill the crew left to find John อ่ะอย่าบอกนะว่าเธอไม่เห็นน่ะ โถเอ้ย น่าจะคลาดกันแน่ๆเลย ลองไปเช็คที่ ไซต์ขุดเจาะดูสิ คนที่เขารู้เนี่ยเขาอาจจะ คนที่เขารู้เนี่ยเขาอาจจะอยู่ที่ไหนสักที่ก็ได้อยู่ในนั้นนะ เหมือนกับว่าโบกุต้าเนี่ย คือเมื่อรู้ว่าจอนป่วยก็รีบหาจอนเลย แต่เขาน่าจะคลาดกัน นั่นแหละครับ ไปเลยดีกว่า เอ๊ะ ผมไม่อยากคุยกับไอ้หมอนี่ว่ะ ข้ามเลยดีกว่า <laughs> มันเป็นคนนิสัยไม่ดีอ่ะ หลายรอบแล้ว โอเค เอ้า สวัสดี ชาร์ก อะไรนะ พวกเธอไปดินแดนที่ต้องห้ามอย่างนั้นเหรอ แดนต้องห้าม แล้วก็จอห์นก็แบบว่าพลาดท่าสินะ น่าไม่ต้องกังวลไปกับเกี่ยวกับคุณนายกซะหรอก ความลับของพวกเธอน่ะ ฉันจะปิดปากเงียบเอาไว้เอง แต่ขอบคุณมากเลยชาร์ก นายนี่เป็นคนดีสมคำร่ำลือ แต่ที่เราต้องการคือโบกุต้าที่เป็นหมอตอนนี้อะ ไม่มี ไม่มี โบกุต้า อ๋อ เราไม่ได้มาหาโบกุต้าสินะ เรามาหาคนที่รู้ว่าโบกุต้าเนี่ยอยู่ที่ไหนกัน โอ้ย ทำไงดี ใครจะรู้วะ หรือเราต้องเดินทำรถแมปเดิม เพื่อไปหาโบกุต้า คือทางไหนวะ ทางนี้วะ เดี๋ยวเดินมั่วละ เริ่มเดินมั่วละ ถึงแม้ถึงท่านบางเวลามันก็เหงา อะโอ้โหกว่าจะเจอ เฮ้ยอยู่ไหนตั้งนานแน่ ว้าวดูสิใครมาอยู่ที่นี่เนี่ย ใช่หนูน้อยจอนหรือเปล่า ฉันก็มาตามหาพวกเธอทั้งสองคนเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าดูเหมือนว่าฉันจะหลงทางนะ อ๋ออ๋อเจลเหรออ๋อได้สิ อ่ะเอาไปสิ เย้ เราได้ obtain gel มา อ๋อใช่แล้วก็ อะไรก็ตามนะ เธอห้ามพูดคำว่า Obtain Fay and Lay in front the major ห้ามพูดต่อหน้าของนายกเลย ทำไมกัน ทำไมวะ เฮ้ย ทำไมถึงห้ามพูด นายจะ ทำให้ฉันเนี่ย กลายเป็นคนขี้สงสัยไม่ได้นะ ยังไม่เซฟแล้วกันเอาไว้ก่อน โอเครีบกลับไปหาจอนแม่งทะเลทลายมันแบบนานมากกว่าจะเจอไอ้โบกุต้าเนี่ยมันอยู่ลึกมากเลยเนี่ย เพราะว่าฉันมันก็มีหัวใจเหมือนกับเขาถึงแม้เวลาบางดึงด้านมันก็เหงา โอเคจอหนูมาแล้วโอ้สองคนนี้เขาออกมานอกคุยกัน ช่างเขาครับ คัดซีน จอหนูได้เจอมาแล้ว เยี่ยมมากเลย เอ่ออ่า อ่าน่าจะทั้งหมดที่เราทำได้ก็มีแค่นี้แหละนะ จอนจะโอเคไหมอ่ะ แน่นอนจ้า ก็ ปล่อยให้จอนเขาจัดการเองเถอะนะหลังจากนี้น่ะ จอน น้องต้องรู้สึกผิดแง่มๆเลยน้องแบบว่าเป็นคนพาจอนไป เจอเรื่องแบบนั้น โอ้ แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปผจญภัยสักทีจอน จอนจอนจอนคุณ อะไรวะคุณตื่นแล้วเหรอฮะ อ๋อดูสิว่าหนูเจออะไร มานี่เร็วสิจอนมานี่เร็วเอาเดี๋ยว หนูใจเย็นๆนะ จอนเขาเพิ่งฟื้นเอง โอเคแล้วเราก็ได้เล่นจอนเหมือนเดิม อ๋อ ฮะ ฮะ แสงอ๋อ เออว่ะแสงส่องมาจากไหนวะ หืม เกิดอะไรขึ้น กับจอห์น นี่ผมไม่ได้บังคับนะคือตอนนี้ cutscene อยู่ Oh my gosh ว้าว อ๋อนี่ก็คือสีฟ้าแล้วก็สีเขียวที่น้องหมายถึงสินะ ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ กับ หญ้าที่เขียวชอุ่ม <laughs> เดี๋ยว เล่นมา5 part แล้วเพิ่ง intro อ่ะเนี่ย อ๋อ shit my god ไม่น่าเชื่อเลย5 part ที่ผ่านมามันคือ intro ผมก็ว่าอยู่ผมดูใน trailer มันเหมือนมันสำรวจได้เยอะมากอะ คือน่าจะ ต้องผจญภัย สักทีแล้วล่ะ จอห์น คุณต้องหายเร็วๆนะจอห์น เมื่อไหร่ที่คุณหาย ดีขึ้นแล้วก็พวกเราจะ ไปโรงเรียนด้วยกัน แล้วก็เล่นเอิร์ธบอลด้วยกัน หลังจากนั้นก็ จอห์นเราจะไปด้านบนเราจะไปที่พื้นผิว แค่คุณกับฉันแค่คุณกับหนู อ๋อจอห์นยังไม่ฟื้นหรอ เมื่อกี้น่าจะฝันไปนะ มีเสียงตะโกนออกมาข้างนอก อ๋อ อะไรเนี่ย นะว่าแล้วเชียว จอห์น อ๋อ อ๋อ หนูแซมเหรอเนี่ยยายแซมมี่ ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะหนูน้อย ฉันมาหาจอนคนเดียวเท่านั้น แย่จริงๆเลยนะจอน และฉันมาที่นี่ก็คิดว่านายเนี่ย น่าจะสร้างปัญหาให้ตัวเองแล้วล่ะ เฮ้ย นายรู้ไหมว่าฉันเนี่ยชอบนายมากเลยนะจอน ใช่ ชอบจริงๆเลยล่ะ และนายก็ How should I put it อ๋อจะพูดยังไงดีนะ ทำงานได้เป็นอย่างดีเลย แต่ว่า นายได้ย่างกรายเข้าไปที่พื้นที่แห่งนั้นใช่หรือไม่ มาพาไปยัง ผิวดินค่ะ ด้านบนน่ะอ๋อ ไม่ บอกว่าอย่าพูดยังไงล่ะ อะไรวะ เธออะไรเนี่ยแชตตี้ ที่ อะไรวะ เธอไม่รู้อย่างบ้างหรือยังไงล่ะหนูน้อยหืม แค่ที่ตรงนั้นเท่านั้นที่ฉันน่ะห้ามไป เธอเนี่ยทำให้นายกเนี่ยคนนี้น่ะดูแย่นะ และเมื่อไหร่ก็ตามที่นายกดูแย่ก็จะทำให้เขาโกรธ จากถูกเป็นผิด แต่พวกเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรผิด อีกอย่างนะ จอห์นก็จัดการ monster ในที่แห่งนั้นด้วย อ๋อ เขา น่าประทับใจมากๆเลยล่ะจอห์นน่าประทับใจมากๆรู้อะไรไหม มันทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่างเนี่ย ใช่ ฉันรู้จักสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับพวกเธอทั้งสองคนยังไงล่ะ การ์ด ครับท่าน ไม่นะ อะ เข้าไปข้างใน เธอด้วย ทำไมต้องทำน้อง เงียบๆนะ ไม่นะ โดนคุมขัง อะไรเนี่ยโถ่ยคุณนายก You hear yourself back there Art I tell you พวกเธอทำให้นายกเนี่ยดูแย่ แย่มากๆ และเมื่อไหร่ก็ตามที่นายกดูแย่เนี่ยก็จะทำให้เขาโกรธ มันล้อเลียนเหรอ อ๋อ ไม่มีอะไรเนี่ย น่าประทับใจไปเสียกว่าท่านนายกฮอปแมนแล้วล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า จะน่ากลัวได้ถึงเพียงนี้ โอ้ย ช่างเป็นวันที่แย่ที่สุด พอได้แล้ว ได้เวลา banishment แปลว่าอะไรวะ ไปเตรียมซะ ครับท่าน I get out of your hair จะจัดการตัดผมให้เหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน ต้องการอะไรอีกหรือเปล่าครับ ฉันอยาก rehearse a bit คืออะไรอ่ะ พักผ่อนเหรอ rehearse มันแปลว่าอะไรวะ โทรศัพท์ไม่ได้อยู่นี่ด้วย เอาไว้ก่อน ขอติดไว้ก่อนนะครับ ใช่แล้วล่ะ นี่ผมตกภาษาอังกฤษนะเนี่ย เอายกโทษให้ผมด้วย ยกโทษให้ผมด้วยครับท่านนายกโปรด ฮะ ทำอะไรของมันวะ ละทิ้งความหวังทั้งหมด อะไรวะ For I have come to take you to the world สำหรับฉันแล้วเนี่ย ฉันมาเพื่อพาแกเนี่ยไปสู่โลกด้านบน สิ่งที่รอแกอยู่น่ะ มันก็คือความมืด เปลวไฟนรก และอะไรสักอย่างที่หนาวเย็น blistering cold ไม่มีที่ให้แกเอาเท้าไปประทับไว้ด้านบนนั่นหรอก ลมหายใจที่สูดเข้าไปนั้นก็มีแต่ แก๊สพิษ และ มีแต่ malevolent grief มีแต่ความป่าเถื่อน และความสิ้นหวัง เมเซียมา เป็นไงบ้างอะ <laughs> อ๋อ มันช่าง เยี่ยมไปเลยครับ โถเอ้ยขาผมนี่สั่นดุกดิกดุกดิกไปหมดเลย ดีมาก เหมือนซ้อมละครกันเหรอเนี่ย ฉันต้องฝึกซ้อมหน่อย เพื่อจะเอาไปให้มันมีประสิทธิภาพมากที่สุด What นี่จะซ้อมละครไม่เล่นกับเราอ่ะ ผมว่าเราต้องหนีก่อน ผมจะสปอยตัวเองทำไมวะเนี่ย เอ้า เดินได้เฉย คุยกับจอนหน่อยสิ จอนไม่พูด โอเค จอนเขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว เราพักได้ ผมคิดว่าพักก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้น มาแล้วอ่ะพักก็ได้ พักไหม พักก็ได้ เมื่อกี้ค้างไปนะครับ โทษที โอเค พักแล้วยังไงต่อ คุยกับจอนได้หรือยัง จอน ทำอะไรได้บ้าง น้องฉี่ได้ไหม น้องไม่ปวดฉี่บ้างเหรอ อ่ะ ตรงนี้ดูได้ หยุดนะ เอาตรงนี้ประตูเหรอเนี่ย อย่าจับเบบีของฉันนะ ฮะ คุณเป็นใครน่ะ ไม่ต้องตกใจไปหรอก ฉันเองไงล่ะ เจสเปอร์ ฮะ The One Man Show In the Flesh ตัวเป็นๆเลยแหละ เจสเปอร์ เจสเปอร์คือใครวะ ฮะ ตกใจเหรอ One Man Show หมายความว่ายังไงเหรอ อย่าบอกฉันนะว่า ผู้คนลืมฉันไปหมดแล้วน่ะ ยังไงก็ช่างมันเถอะนะ คุณเรียกสิ่งนี้ว่าเบบีของคุณอย่างนั้นน่ะเหรอ แต่ว่ามันดูเหมือนไม่ใช่ เบบีสำหรับฉันสักเท่าไหร่เลยนะ สำหรับหนู <laughs> ตาสีทองประดุจดั่งสปอตไลท์ Illuminating the crime in the darkness เขาเรียกว่ามายากลแห่ง มายากลแห่งคดีอาชญากรรมในเงามืด เลือดอุ่นๆ ที่มี อะไรวะ สักอย่างของมัน เลือดอุ่นๆ ที่อยู่จุอยู่ในขวด That's transpire None other than Earthborn the Night Stalker Earthborn นี่ใช่ Earthborn ด้วยใช่ไหม ไม่มีทางน่ะเจ๋งมากเลยอ่ะ เธอก็ชอบ Earthborn ด้วยเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ มันเป็นสิ่งเดียวที่หนูโปรดปรานเลยแหละ เฮ้ย ฉันเห็นนะ ฉันไม่เห็นนะ อะไรวะเนี่ย higher ฉันไม่เห็นนะ หมายถึงบอกว่า สูงขึ้นสิ ฉันมองไม่เห็น เฮ้ย นี่มันก็สูงที่สุดเท่าที่ผมทำได้แล้วนะ นี่นายหนักเท่าไหร่กันเนี่ย1,000 ปอนด์ได้เลยมั้ง ฮะ ว่ายังไงนะ ฮะ คาร์โลต้า โอ้ผมพากย์ซะเสียงใหญ่แล้วเมื่อกี้ คาร์โลต้าเหรอเนี่ย นั่นมันเสียงของคาร์โลต้านี่นะ อ้าว แซม นี่คาร์โลต้ามาหาเรา เธออยู่ข้างในด้วยแหละ อ่ะพวกเขาไม่จับพวกเธอเหรอ ได้ยังไงกัน แซมอยู่ข้างในหรือเปล่า ยูฮู อ๋อไม่ใช่ยูฮูดิ อ๋อยหัวฉัน โอ้ยขอโทษที Hurry คาร์โลต้าก็บอกว่า Hurry it up already เร็วๆหน่อยสิ แซมบิ๊กไอบอกว่าเขาต้องการที่จะมอบบางอย่างให้กับเธอน่ะ มันเป็นเหรียญนำโชคนะ มันเป็นของพ่อของฉันเอง บางที มันอาจจะ มีประโยชน์นะ ผมจะเอามันเข้าไปข้างในยังไงดีอ่ะ โถเอ้ย กัปตันไทเกอร์ ได้เวลาแล้วสิ ไอ้โง่ ให้ฉันทำเองมา อะ อะ อ้า Night Stalker เฮ้ย ด้านหลังไปได้เหรอ อุ้ย ด้านหลังมีรูอ่ะ จอน ดูสิ จอน ดู รู้ละ เฮ้ย ได้เหรียญโชคดี เหรียญนำโชคมาเป็น ใบ cover ซะด้วย ว้าว Danger อันตราย จอน ดูสิ จอน ดูสิ น้องทำไมต้องตื่นเต้น <laughs> ขนาดนั้นด้วยวะ รอฉันด้วยสิ ที่นี่มันที่ไหนนะเจสเปอร์ ที่นี่เหรอ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จะพูดยังไงดีอะ แต่ว่าทุกๆคืนน่ะ ฉันก็ได้ยินเสียงแบบแปลกๆ ได้ยินเสียงแปลกๆคำมาจากดังมาจากที่นี่แหละ มันดังมากๆเลย แล้วฉันก็เลยใช้Night Stalker ปิดมันไว้น่ะ อะ โอ้โห Night Stalker <laughs> แค่โปสเตอร์เองใจเย็นนะ อย่าบอกว่าเจสเปอร์ก็รู้เรื่องนี้เหรอที่มันมีรู จอนไปสำรวจกันเถอะ ใครจะรู้ล่ะ มันอาจจะพาออกไปด้านนอกก็ได้นะ น้องก็ซกซนเหลือเกิน โอเค ผมไม่รู้ว่าผมต้องแบ่ง part ยังไงนะ ผมก็คิดว่าแบ่งตาม ความอารมณ์ว่ามันยาวแล้วกันเอาเป็นว่า part นี้ก็ต้องขอพอแค่ตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ เอาไว้เป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอเค สำหรับ part นี้ก็ต้องขอลากันตรงนี้ไว้ก่อนเลย save ตรงนี้แหละ bye bye นะครับ